สามเดือนครับผม สามเดือนที่ผมไม่เล่นเกมนี้นะ อื้อหือ เป็นเวลาที่ยาวนานมากนะเนี่ย เล่นล่าสุดเมื่อวันที่ เก้า มกราคม วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่แล้ว ยี่สิบสี่ มีนาแล้ว ก็วันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับ มันก็จะมี ดี แอล ซี ใหม่นะครับ ดี แอล ซี Odyssey นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นเซิร์ฟอัลฟาอยู่นะครับ ก็เข้าไปลองเล่นได้นะครับ ซึ่งผมก็เนี่ย รอเล่นวันที่ ยี่สิบเก้า อยู่แล้ว แต่ เข้า เข้าไทยจริงๆนี่น่าจะเป็นวันที่ สามสิบ นะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็เข้ามาเล่นกันเลยนะ โอเค กดเพลย์ไปเลยนะ อ้าว ไม่เล่นนานทำไมมันขึ้นอย่างเงี้ย โอ้ ไม่ได้เห็นหน้านี้นานเลยนะ แม่คิดถึงคิดถึงหน้านี้นะ มีใครคิดถึงบ้างไหมเนี่ย ก็ผมก็จะเข้ามาดูอะไรหน่อยนะ เข้ามาเตรียมตัววันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ เนี่ยแหละ เออ ให้เข้าไปลองเล่นก่อนนะ ไม่รู้ว่าสามเดือนนี่จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ไม่ได้สามเดือนเนี่ยประมาณสองเดือนกว่าๆ เกือบเกือบสามเดือนอะ รอมันหน่อยนะ พอดีไม่ได้เล่นนานอะ อัปเดตน่าจะเยอะอยู่นะ หรือเปล่านะ ข้ามไปตอนที่มัน อัปเดตเสร็จเลยดีกว่า อ่ะโหลดเสร็จแล้ว คนที่ไม่เล่นนานนี่มันโหลดนานขนาดนี้เลยเนี่ย โอ้ นี่ มาแล้วตัวผม นี่เตรียมยาอเล็กซานเดรียนะครับ นี่ยังไม่มีใครออนนะ ทุกคนกำลังรอ รอ ดี แอล ซี ใหม่กันอยู่นะ นี่ผมผมไม่ได้ ผมไม่ได้เล่นสามเดือนใช่ป่ะ อันนี้ถือว่ายังน้อยนะ บางบางคนนี่ สองปีอ่ะไม่ได้เล่นอ่ะ เป็น หลายเดือนอ่ะ นี่คนนี้สามปีนู่นเลย ไม่เล่นสามเดือนแล้ว โอ้ น้อย ผมนี่ไม่เล่นสามสามสี่ปีอ่ะ เอาจริงที่ผม ผมเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ย มันควรจะต้องไปนี่ใช่ป่ะ ไปลองเล่น ลองฝึกบังคับหน่อย แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย มันยังอยู่ป่ะ เออ แล้วก็ training อืม training simulator เออ อันเนี้ย ที่มันให้ลองบังคับยานอ่ะ ไอ้จริงควรจะลองบังคับยานก่อนนะ แต่ แต่ผมไม่นะ ผมเข้าไปเล่นเลยนะ อืม กด โซโล่ เออ นี่ผมใช้ยานอะไรอยู่เนี่ย Imperial Cutter ป่ะ เออ เรามาดูซิว่า ไม่เล่นสามเดือนเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นนะ แล้วมันบังคับไงบ้างเนี่ย เอฟ สี่ ไปตรงนี้ แล้ว เลขหนึ่งนะ อืม ตอนนี้ผมอยู่ในนี่ เอ่อ ยานแม่ เออ อืม ดู Galaxy Map กันก่อนดีกว่า อ้าว มีนี้ด้วย อีเวนต์รวม อีเวนต์รวมอ่ะ ให้ ให้ทำอะไรก็ไม่รู้นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย ระบบไหนอ่ะ ระบบไหนก็ไม่รู้นะ ทีนี้กลับมาเล่นเนี่ย ผมว่าจะ ไป ลองลง Conflict Zone กันหน่อยนะ มันเหมือนเป็นสงครามอะไรอย่างเงี้ย เราจะไปที่ไหนกันดีอะ อืม ที่นี่อ่ะ ลองลองดูดิ ซีวิลอะไรหมดเลยนะ โดนทากอยโจมตีนี่ประชาชนอยู่อยู่ไม่สุขเลยนะ ที่นี่ เออ ที่นี่มี Civil War อยู่นะ เราจะไปที่นี่กันเลยนะ อ้าว แล้วผมจะเอายานแม่วาร์ปไปยังไงเนี่ย อืม เนี่ย นี่ยานแม่ผมนะ โอ้โหใกล้ดวงอาทิตย์ขนาดนี้ เออใช่ผมผมผมจำได้ว่าตอนผมเลิกเล่นไปอ่ะ ผมมาจอดที่นี่เพราะว่าจะเติมเติมไฟในการเล่นเกมนี้อยู่นะ ตอนนี้ไฟไฟก็น่าน่าน่าจะเต็มแล้วนะ ทีนี้ป่ะ ก็ให้วาร์ปไปที่นี่อ่ะ วาร์ปไปแล้ว อ้าววาร์ปไม่ได้อ่ะ วาร์ปนี่ก็ได้ ได้ได้ไหมเนี่ย เอ้าไม่ได้แล้วตอนนี้ผมผม ผมผมจะวาร์ปไปที่ไหนเนี่ย เออเราวาร์ปไประบบใกล้ๆแล้วก็ แล้วก็ข้ามมาดีกว่าฮะ ตรงที่นี่นี่ ที่นี่ได้ไหม ตรงนี้ เออได้แล้ว อ้าว jumping in สิบห้านาทีอ้าวต้องรอสิบห้านาทีอ่ะ อืมระหว่างนี้เรามาดูนี่ดีกว่า เอามาเปลี่ยนยานเอา มาต้องอันนี้นี่ ผมจะมาเปลี่ยนยานเป็นใช้เอ่อ Federal Corvette นะ เนี่ยกดผิดเลยยุ่งเลย มา เอามาเปลี่ยนของหน่อยดีกว่า ดูซิว่ายานผมมีอะไรบ้างนะ Hard Point อืม Beam Laser อ่ะ นี่เรียกว่าอะไรนะ Gimbal เออ Beam Laser อืม ซึ่งผมจะไปลงความผิดโซนใช่ป่ะ ผมผมว่าจะไม่เอา gimbal อ่ะผมว่าจะใช้ fix ไปเลย นี่เป็นไง เอ๊ะกดเอ๊ะก็กดถูกไปนี่ ผมไม่ใช้ fix ไปเลยนะ ไม่เล่นสามเดือนเนี่ย มาถึงก็ใช้ fix เลยนะ แหมคิดได้ไงเนี่ย เอาปืนปืนอยู่ไหนเนี่ย อืม ลองเล้ง เออสองอันเนี่ย อ่ะ เปลี่ยนเสร็จแล้ว ปืนหลักก็เป็นบีมฟิกเลยนะ โอ้โห เพิ่งกลับมาเล่นที่ใช้ฟิกเลยนะ โอเค ผมต้องรอมันจัมป์อีก ประมาณสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสองนาทีอ่ะ เดี๋ยวผม ตัดตัดไปช่วงที่มันจัมป์เสร็จแล้วเลยดีกว่านะ โอเค เรา เราจัมป์มาที่นี่แล้ว อืม ทำอะไรต่อดี ดูระบบนี้ได้ว่ามีนี่หรือเปล่า เออไม่มีอะต้องไประบบนั้นละ นี่มี Civil War อะ โอเค เราจะมา เราจำไปที่นู่นกันนะ Active Crew กัน จะได้มีเพื่อนมาช่วยเรานะ รู้สึกว่ายานผมจะใช้อันนี้ด้วยนะ อืม auto docking อะ แต่ผมว่าจะ จะไม่ใช้มันนะครับ ผมจะปิดไปเลยนะ เรามาดูซิว่าไม่เล่นนานขนาดนี้แล้วฝีมือขับยานผมจะเป็นยังไง โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่านะ ไม่ได้ขับยานนานขนาดนี้รู้เรื่องเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เลย นะ ตัว R คือให้ยานขึ้นใช่ป่ะ
Move clear of the landing pad.
Landing gear retracted.
แล้วก็ โอ้โห หืม ยานเร็วมาก โอ้ <laughs> ตัวยานมันเร็วจังเลยนะ โควิดมันไม่เร็วขนาดนี้ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะผมต้องตั้งยานให้ตรงก่อน ว่ายานหมุนไปหมุนมาเนี่ยเออช่างเถอะ อ้าว เดี๋ยวนะกดแท็บบูทใช่ไหม เออไปได้แล้ว
Frameshift drive charging.
ไม่ยานหมุนไปหมุนมาเนี่ย
You have departed the no-fire zone. We hope to see you again, Commander.
Four, three,
แต่ตอนลงคอนโซลอะ
two, one, engage.
รู้เลยอะ เมื่อก่อนนี่ผมทำคลิป อันนี้เลยนะ คลิปวิธีสอนขับยานอะสอนยังไงให้โหดนะโอ้ยแต่แต่เดี๋ยวนี้นี่อะไรก็ไม่รู้นะ เอาความเป็นโซนอยู่ไหนเนี่ย ไม่ใช่ เออนี่ความเป็นโซนลงลงไฮไปเลยฮะ มันจะกลัวอะไร เราขับโควิดมา อ่ะเรามาถึงแล้ว อะไรกดตัว J ใช่ไหม มา สามเดือน ไม่เล่นเกมนี้ มาถึงก็ลง conflict zone เลยแถมใช้ปืนฟิกด้วยนะ เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลยเป็นยังไง เฮ้ยไม่ใช่ดิ เข้าไปไหนเนี่ย อืมเอาแอลลี่แล้วกัน เป็นพันธมิตร เดี๋ยวปล่อยลูกน้องลงไป
Okay, Commander. Initiating S O.
กดตัว H ใช่ไหม ล็อกเป้า อ่ะ
Good to have you on the team, Commander.
เอาไม่ใช่เหรอ ตัว G อ่ะ
All clear, Commander. Put me in the thick of it.
กดตัว G ก็ได้ มาเรามายิงกันเลยดีกว่านะ มาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะ <laughs> ใช้ปืนฟิกด้วยนะ โอ้โห ไม่ได้ใครใช้ปืนฟิก โอ้โห แล้วดูเลย ยิงไม่โดนเลย อะไรกันครับเนี่ย เราให้เราให้ลูกน้องมันยิงยานศัตรูหน่อย Order Attack Target เออนี่
Under
Roger that,
เป้าอยู่
attack.
Commander.
ไหนเนี่ย
Moving to
Warning.
มันไปนู่นแล้ว
engage.
Impulse attack. Trajectory disruption.
ยิงคอปบ้าด้วยนะ
Enemy space groups inbound. Watch your six.
โอ้โห ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนเลย
Target shields online. Target shields offline.
ยิง ยิงปืนรองก็นะ อันเนี้ยโดนแน่ อันเนี้ยโดนแน่นอนนะ
One of our command vessels has entered the area.
แต่ ปืนหลังนี่ยิงไม่โดนเลยครับ
Target destroyed.
สงสัยต้องไปหาเป้าใหญ่แล้วเนี่ย เป้าใหญ่นี่นะ นี่นี่ก็ได้
Good shooting, Commander.
แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นู่นเนี่ย
Hear you loud and clear. I'm moving in.
มันต้องเข้าระยะ สามกิโลจะมาถึงยิงได้ โอ้โห ขนาดเป้าใหญ่ยังยังยิงไม่โดนอ่ะ คิดดูเลย <laughs>
Warning, shield breach attack. Under attack.
อ่ะ
Taking damage.
แล้วเมื่อก่อนนี่ผมทำคลิปสอนยันนะ บอมดูตอนนี้ดิ
Roger that, Commander. Moving to...
แล้วตัวเหงยเนี่ย
You got them. Well done, Commander.
โอ้โห ยิงไม่โดนจริงๆเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรเรามีปืนรองอยู่นะ อันนี้ยิงโดนแน่ๆฮะ อ่ายิงไปก่อนนะ
Under attack.
นี่ดา damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่มันมาจากปืนรองเลยเนี่ย ปืนหลักนี่คือ
Target shields offline.
ยิงไม่โดนเลย โอ้โห
We've got multiple hostiles here. Let's take them out one at a time.
ว่ายานมันเร็วจังวะเนี่ย เนี่ยย้ายย้ายเป็นเมื่อก่อนนะถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ป่านนี้ไอเนี่ยบึ้มบึ้มไปนานแล้ว โอ้โห ยิงยิงยิงขนาดนี้
Hey, let's have some friendly fire, Commander. The ship's taking a beating. Not sure how much more of this I'll be able to handle. I can't find any trace of the fighter.
Target destroyed.
อ้าว
Think it's down, sir.
บึ้มไปแล้วโอ้โห
Fighter assembly initiated.
ปรับกว่าจะยิงได้ตัวหนึ่ง
Nicely done, Commander.
Wilco, bay is prepped, systems online. Multiple targets in this area, Commander.
ยิงใคร ดี
Could be dangerous.
ยิงนี่ดีกว่า
Telepresence online, awaiting your orders.
มันอยู่ไหน น่ะ อยู่นู่นเลย ส่งลูกน้องไปยิงมันก่อนดิ
Hear you loud and clear. I'm moving in.
เหมือนฝ่ายเรากับฝ่ายมันนี่จะสูสีกันอยู่นะ
Target shields offline.
อืม damage นี่คือมามาจาก มาจากอาวุธล้อทั้งนั้นเลยเนี่ย
Under attack.
อาวุธหลักนี่ไม่ได้มีบทบาทเลยนะเนี่ย โอ้โหดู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 ผมขับยานเลย ยานสายไปสายมา โอ้ยนี่ยายาลำใหญ่นี่หว่า สายน้องยิงมันดิ
Nicely done, Commander.
ลุมมันไปเลย
Affirmative. Maneuvering to attack position.
Target shields offline.
เออมันหนีแล้ว โอ้โห มัน มันใกล้ขนาดนี้ยังยิงไม่โดนเลยดูเลย เอ๊ะแต่ แต่ยานมันช้าเนี่ย
Under attack. Target destroyed.
อ้าว มันบึ้มไปแล้วสงสัยมันจะยอมแพ้
Nicely done, Commander.
ยิงนี่ดีกว่า
Nice work, Ace.
ยานมันใหญ่ดิ
I'm starting to think we can win this thing.
Hear you loud and clear. I'm moving in.
ลูกน้องเรานี่ยิงแม่นมากเลยเนี่ย
Target shields offline.
เฮ้ยเดี๋ยวเราเราขึ้นไปขับยานลำเล็กมั่งดีกว่า โหยานยานมันช้าเนี่ย โอ้โห อากาศนี้เลยยิงไม่โดนอ่ะ
Under attack. Target destroyed.
เดี๋ยวเราลองไปขับยานลำเล็กมั่งดิ Switch to Fighter
Nicely done, Commander.
อ่ามาแล้ว ลองมาขับยานลำเล็กมั่งดิ นี่ ยานไหนน่ายิงไหมเนี่ย น่าจะไอ้นี่แหละ สั่งมันยังไงนะ เออเออ
Affirmative.
ลองยิงดู ดิ
Maneuvering to attack position.
เอาปกติแคนนอนใช้ใช้ใช้เป็นฟิกด้วยนะ
Target shields offline.
แล้วมันจะยิงโดนไหมเนี่ย โอ้โหนั่นไง <laughs> รู้เรื่องเลย อันนี้คืออันนี้คือผมไม่ได้ยิงมั่วนะ ผมผมกำลังเล็งมันอยู่ ผมพยายามเล็งมันอยู่เนี่ย
Under attack. Target destroyed. Fighter shields offline. Hull integrity compromised.
ตัวมันอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่ อยู่ดิ เอ้ยยานยานยานลำใหญ่นะ
Hull integrity critical.
เอ้าวิ่งไปชนเฉย เดี๋ยวนี้บอทบอทมันเก่งขนาดนี้ เลยเนี่ย
Fighter assembly initiated.
Copy. Deploying the fighter now. We've got multiple hostiles here. Let's take them out one at a time. Fighter is clear of the mothership.
โอ้เอ๊ะ เอ๊ะไอ้นี่มันสายชนนี่หว่า ไม่ได้ไม่ได้นานขนาดนี้บอทมันเก่งขึ้นเยอะเลยเนี่ย
Under attack. Target shields online.
หรือ หรือผมขับยานกากกากหน่อย
Target shields offline.
ฝีมือขับยานผมนี่ ไม่ได้ตกนะแต่แต่กากเลย
Target destroyed.
โอเคเรา เรามาลองลงจอดสถานีกันดูดีกว่านะ
Core Dynamics Alpha Lima Tango.
ผมปิดตรงนี้ด้วย นะ
Thank you for choosing our station, Commander.
ปิด auto docking อ่ะ
We hope you find everything to your liking.
เออเนี่ยปิดด้วยนะ
Access granted. Please head directly for Bay two four.
อืมเหมือนเหมือนคนเพิ่งหัดขับยาน
Scan detected.
Heading is A-OK, Commander. You're all clear.
ไม่จอดที่ไหนอ่ะ ยี่สิบสี่ใช่ไหม
Landing gear deployed.
ทุกคนรู้สึกเวียนหัวไหมผมผมเล่นเองรู้สึกเวียนหัวเองเลยเนี่ย เออยังได้อยู่นะ
Docking successful. Commence power down. It's good to have you with us, Commander.
อื้อหือไม่เล่นมาสามเดือน ฝีมือขับยานนี่ไม่ได้ตกนะแต่แต่กากเลยนะ